สวัสดีค่ะ ชอบลิซ่าโหมดทำงานมาก ฮอตสุดๆ คอมเมนต์จากชาวเน็ตถึงน้องลิซ่าในโหมดโฟกัสกับการทำงาน คลิปนี้แอดขอเอาประเด็นของน้องลิซ่าที่มาอัปเดตในคลิปเบื้องหลังหลังซ้อมคอนเสิร์ตของสี่สาว Blackpink ซึ่งเป็นที่พูดถึงกันใหญ่นะคะในโลกออนไลน์เป็นอย่างมาก ที่นอกเหนือจากความเอวลอยเอวสับนี้ที่ถูกพูดถึงมากมายเลยก็คือโหมดโฟกัสตั้งใจทำงานของน้องลิซ่าดูเต็มที่กับงานมากๆ เท่และคูลสุดๆไปเลยค่ะ ชอบน้องลิซ่านะคะ เวลาทำงานแบบนี้จังเลยค่ะ น้องตั้งใจจริงๆ ถ้าลิซ่ามาลุคนี้แบบนี้แอดจะไม่ทน อยู่ไม่ได้แล้วค่ะ ใจบางสุดๆ และแน่นอนนะคะ ก็มีแฟนๆ ได้มาแสดงความคิดเห็นกันใหญ่เลยค่ะ จะว่าอย่างไรบ้างไปดูกันเลย ชีฮอตมากเมื่อชีโฟกัส นี่ชอบดูลิซ่าเข้าโหมดการทำงานมาก คุณเขามีเสน่ห์สุดๆไปเลย ถึงแม้อาจจะดูดุหน่อยก็เถอะ แต่สายตาบ่งบอกถึงความตั้งใจแล้วก็เต็มที่กับทุกงานไปเลย คนเก่ง เวลาน้องทำงานน้องจริงจัง มุมเผลอๆก็เท่สุดๆ คนอะไรขนาดมุมเผลอยังสวย อีกไม่กี่วันก็คอนเสิร์ตแล้วจะรอหวีดนะเจ้าคนน่ารัก ชอบลิซ่าเวลาเข้าสู่โหมดทำงานค่ะ น้องดูจริงจัง ตั้งใจทำทุกอย่างให้มันออกมาดีเสมอ อื้อหือ คนเก่ง ใกล้แล้วสินะคะ ที่จะได้เห็นลิซ่ากับเสน่ห์บนเวทีอย่างเหลือล้น จริตบนเวทีท่าเดินแบบสับ การแรปการร้องแบบเทพ จะได้เห็นความสวยสะกดอีกครั้งแล้วก็ตื่นเต้นจริงๆค่ะ ซึ่งทาง YG ก็ได้ปล่อยตัวอย่าง สินค้าที่จะมาวางขายที่หน้าคอนเสิร์ตแล้วนะคะ แต่ละอย่างนะตำทั้งนั้นค่ะ โดยเฉพาะของที่แทนตัวสี่สาวของน้องพวกนี้นะคะ น่าเอ็นดูมากเลย ตะมุตะมิมาก เป๊ะมาก รอบนี้นะคะ Blackpink ทำกรูซหน้าคอนเสิร์ตออกมาดีนะคะ ซึ่งจีซูค่ะเป็นกระต่ายดูกวนๆเหมือนพี่จีซู เจนี่นะคะ เป็นหมีมีไฝเหนือตาเหมือนเจนี่ โรเซ่นะคะ เป็นแมวค่ะที่ดูนุ่มนิ่มเหมือนน้องแชง ลิซ่าเป็นเป็ดเหลืองที่มีไฝใต้ตาซ้ายด้วย รอคอนเสิร์ตที่ไหนก่อนเถอะแอดจะต้องไปสอยมาแน่ๆค่ะ และนี่ค่ะก็คือความคิดเห็นของแฟนๆนะคะ ที่มีต่อความตั้งใจทำงานของน้องลิซ่า แอดก็เอามาให้ได้รับชมกันค่ะ ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็มาคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ